กินแล้วแม่อาเตี้ยบัดนี้อาเตี้ยแล้วอยากกินกาแฟพี่น้อง ถ้ามาถามกินกาแฟหรือมีกาแฟในกระเป๋านี่พอดี
กาแฟนี่ กาแฟนี่เอาโอวัลตินผสมได้บ่เนี่ย
โอ้ ก็จะอยากกินหลายอย่างแถบพวกนี้เมื่อนี้อยากกินกาแฟฟรีเฮายังสิมาอยากกินโอวัลตินฟรีอีกอยู่ มันเปลี่ยนของข่อย
บ่แม่น มันบ่ให้เปียงค่ะมันแซ่บข่อยสิเอาของข่อยมาให้เจ้า
ตี
เออ
โอ้
ข่อยจะให้เจ้าเอาไปขายเนี่ย
โอ้แซ่บอยู่เอาว่าให้แน่คัน
ย่างไปเอาเลยทั้งรถข่อยนั่นเจ้าสิเอาจักรถ
โอ
เจ้าสิเอาจักอ้ย่าง
ก็สิมีหลายคักแท้
หลายตัวข่อยบ่ได้ซื้อ
โอ้ยมีคนซื้อมาให้
ข่อยลากเอาเร็ว
โอ้
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
ไปเอามาส่งกันนะโอวัลตินมาผสมกันมันต้องกินทีเดียวแล้วสองอย่างน่ะ
แน่ นั่น เห็นบ่บาทนี่เป็นบ้าแล้วเนี่ยบาทนี่จะเป็นยันแต่เขาบ่เปียง จะเอาทั้งกาแฟทั้งโอวัลตินบาทนี่เอา
เพียงก็จะเอามาให้ตัวภาษาโอวัลตินซื่อ
ไปซ่องหน่อยเอาขึ้นมาซ่องไงเด้อ
สบายมาก
นั่นน่ะระดับเตียอยู่แล้ว อะเตีย เอาเมืองประชมพี่น้องเมืองมาดิเฮ็ดไปทั่วแล้วเอา
ไปกินตำบักหุ่งยังผสมปลาแดก
เอาตำมาหุ้งน้ำแล้วใส่กัน เอาน้ำอีกวะ ใส่อีกว่าน้ำเหนียว
เปล่าหลายเลยมันสิจาง
โอ้เอาน้ำปลาบ่ขัน
เอา รสดีมาใส่แน่
มันห่อนได้แก้วนั่นน่ะ เอา เป็นจังไดอาการมื้อนี้ ตื่นเช้ามาเป็นจังได
ตื่นเช้ามาบ่อยากนอน
เอา
ว่านี่มื่นตาก็บ่ขึ้นโง่หัวก็บ่ขึ้นอยากนอน
อยากนอนแห้ง
อยากนอนอยากนอนอยากนอนหลาย
สิเศร้าใจยาให้มื้อนี้บ่ต้องกินยา
อันจังไดจังบ่อัน ไปนอนแหม ฝันก็ยังว่าก็ยังเป็นอีหลีนี่แหม
เอาฝันจังไดคือฝันว่าจังอีหลี
ว่าแม่นเจ้าของฝันว่าแม่นเจ้าของฝันแต่ว่ามันเป็นคืออีหลีบาดคันว่าอีหลีมานั่งซ้อมเมืองไปเมืองมาผันบ่แม่นแหม
ฝันมาติ
พันแม่นฝันฝันใหม่ยังสิฝันกระดอกกระเดียแท้ฝันกันว่าเป็นอีหลี ก็เราคิดว่าแม่นอีหลี
เออ จังไดจังฝันจังสั่นมาติ
จังไดยังฝันจังซั่น
ฝันว่างไหนเอา
เรื่องมันจื้อบ่ได้
โอ้ยความฝันเจ้าของก็ลืม
เอา เฒ่ามามันจื้อบ่ได้ว่าซั่นล่ะ
โอ้หันเฒ่ามามันหลงหน้าหลงหลัง
แม่น
เฒ่าให้จังสั่น
เฒ่าซื่อๆเฒ่าแก่เซ็ง
เป็นจังไดเนาะเอาเบิ่งซอยกันแล้วพี่น้องกินกับไปซัก <laughs> กินโอกาแฟผสมโอวัลติน แซ่บบ่บัดนี้
สิขมก็บ่ขมสิหวานก็บ่หวาน
เออ
เป็นอ้อยมอยคำพอดีเอาโลด
เออ อืม อืม
แซ่บ
เออแซ่บบ่
จื่อไว้บอกลูกบอกหลาน
เออ
คันได้กินกาแฟซื่อๆนี่ ต้องชงโอวัลตินให้พร้อมมันจั่งได้กินสองอย่างพร้อมกัน
เออ
มันจั่งบ่ได้โทษอันนั้นโทษอันนี้
เออ แซ่บเท่เดียว กินบ่นี่
อืม
ขนมปัง
บ่แต่แซนด์วิชก็บ่ทันกินอยู่อยู่เทิงห้องอยู่เทิงรถ
โอ้ยมันเลยสิเสีย
จะเอามากินได้
อืมมันมากิน
ข้อยบ่เคยกินจักเที่ยเนาะ
เอาไว้ทำมือเหิง
พวงเอามาให้เมื่อคืนนี้
บ่ คันเอาไว้หลายมื้อแล้วมันบ่ดีเด้แซนด์วิช เขาเฮ็ดสดนะเขาใส่สลัดใส่มะเขือเทศ
สองห่ออันสองอันมันเป็นกล่องหนึ่งมีสองชิ้น อันนอนแล้วแหม
อืม
จานอินเอาขึ้นไปให้
บ่
ไปพงฝากมาให้ว่าซั่น
แล้วก็มานี่ล่ะมื้อคืนนี่
เนี่ย
เขามาแจก คลิปนี้ถ่ายวันที่เท่าไหร่นี่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่11 11นะพี่น้อง วันที่11เดือนกุมภาพันธ์แต่สิลงมื้ออื่น <laughs> เพราะมื้อนี้ลงคลิปแล้ว เออเบิดอีหลีอ่ะ บู๊ยเบิดอีหลี
ลืมข้าว ว่าสิจ่งมาถ่ากินมื้ออื่นก็เลยลืม
โอ้ยแซ่บนัวปานหยัง
แซ่บลืมรสชาติลืมแล้ว
เออ
แต่รสชาติจั่งใดบุกินไปกินมาลืมบ่ได้ฟังเบิ่ง
มื้อนี้สิเซาจ่ายยาให้เพราะว่ายาข้อยก็เบิดแล้ว แต่ว่ายาเจ้าบ่ทันเบิดสิกินอีกก็จะให้กินอยู่ แต่ว่าคันกินหลายมันเบื่อคือหมู่บ้านนี่เห็นบ่
เบลออีหลีมื้อวานนี่บ่ สมองบ่ทำงานอิหยัง
อืม
เป็นเบลอๆไป
แนวเราเซาแล้วเนาะก็ให้เรามากินยาเนาะ
จักเราเป็นอิหยังจั่งสิให้เรากินยากะด้อกะเดี้ย
<laughs> เพิ่นก็จ่ายมาแต่ว่าของข้อยน่ะเบิดแล้วจ่ายเพิ่นจ่ายยามานั่นหลายๆนั่นของข้อยน่ะเบิดแล้วแต่ของเจ้าบ่ทันเบิดเพิ่นจ่ายเกินมาคือใดบุ
ตามอายุติ
<laughs> จั่งใดเจ้าสิเบิดง่ายขนาด
มันสิได้ขึ้นตาชั่งกินคือว่านั่นล่ะ
ขึ้นตาชั่งกินเท่าใด
ชั่งน้ำหนักกินน่ะ
เอาคือว่าจั่งซั้น
มันสิหมดไวเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้เจ้าพาข้อยขี่รถเจ้าไปหาเลาะเล่นโลดมื้อนี้
ไปรอจั่งใดเพิ่นบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่
เออ
เพิ่นบ่ทันมาจั่งใดอยู่
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งหน่อยทุกคนครับ
เบิ่งทุ กคนครับอะไรอยู่ต่ออีก
ทุกคนครับ วันนี้เราเป็นอิสระแล้วนะครับ
เออ ไปไหนก็ได้เหรอ
ไปไหนก็ได้เป็นรถล่องเรือเป็นเหนือล่องใต้
เออ
ได้หมด แต่จำทางมาบ้านให้ได้นะดีว่า
แม่นบ่บูมีแต่เพิ่นสิว่าทุกคนครับอยู่อีกนะครับ
<laughs> เราอย่าไปแพร่เชื้อนะสิ
อยู่จักมื้อละนี่เอาเขาอยู่มานี่8 มื้อละดิ
โอ้ย น่าจะอยู่อีกเถอะ
เขาอยู่แต่วันที่4เอาอะไรดู
4 5 6 7 8 9 10 11ได้8มื้อแล้ว
พูน่ะ8มื้อแล้ว ว่าท่านไหนเฮาไปใส่มาใส่อยู่
ลืมแล้วหมดแล้วล่ะสเตจก็ได้
แต่เต้นบ่
สเตจเต้นลืมหมดแล้ว
จะบ่ได้เรียนไหมบ่
มันจะได้เรียนสเตจจรจัดไหมนั่นแหล้วสเตจจรนั่นแหล้ว
เอาบัดนี้ตลกเข้าเดี๋ยวบัดนี้ลืมไปเฮาเล่นอิหยังไว้
จัด
เอาตลกตีมวยคือเก่าเด้ มันจังได้ตีกัน วันที่14นี่ เป็นตลกตีมวยนี่แหละ199นี่แหละอีต้มอีตุ๋นนี่แหละ
ไปหยังก็เล่นตัว
เออ18จังเล่นเลี้ยงเงินบ่18ได้เลี้ยงไหน
18ไปเล่นไม่ได้
18ขายบัตรให้มาหนาแน่18ไลฟ์สดเด้
งานหยัง
งานเฮาไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะ
เออ
ฟ้าใหม่ใจเกินร้อยเอื้นขวัญสู่ใจฟ้าใหม่ใจเกินร้อย เพิ่นสิจัดงานพิธีสู่ขวัญผูกแขน เอื้นขวัญให้วึง ขวัญวึงบ่อยู่กับเนื้อกับตัว
ขวัญไปไสมาไส
จักแล้ว
ไปหยังก็เล่นหมดนั่นล่ะ
เอาเอื้นบอกพี่น้องซื้อบัตรไหม
เมื่อใดล่ะ
18เรื่องวะ
พี่น้อง
<laughs>
ได้ข่าวไป
เออ
อย่านอนหลับทับจิตลุกขึ้นมา
เออ
ลุกเข้ามาเบิ่งฟ้าท้องฟ้าอันอินเทอร์โบนเนี่ย
เออ
ท้องฟ้าอันสดใสเนี่ย
เออ
มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดวันที่18มันอาจสิไลฟ์สด
กลุ่มปิด
พี่น้อง ไลฟ์สดกลุ่มปิด พี่น้องเขามาซื้อบัตร ซื้อบัตรเลย ซื้อ ราคาเท่าไหร่
109 บาทคือเก่าละ
ราคา109 บาทคือเก่า ให้หลายกว่านั้นก็เอาให้น้อยกว่านั้นบ่เอา
เออ
109 บาทมาค่ะมาซื้อบัตร
เออ
วันที่18เด้อพี่น้อง สิได้เบิ่งม่วนๆกัน ไลฟ์ปิด ไลฟ์กลุ่มปิด สิสู่ขวัญ เอาขวัญมา ขวัญบ่อยู่กับเนื้อกับตัวขวัญไปตีกันกับโควิดที่ไสกันสิให้มันกลับคืนมาอยู่นำเนื้อนำตัวบัดนี้
เออ ซื้อบัตรทางไหน
ซื้อบัตรทางเฟซ
เฟซไผ
บอยศิริชัย
เออแล้วก็ทางหยังทางเพจอิหยัง
ทางเพจ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย Official นะคะ
ทางกันซื้อตั๋วออนไลน์เพจซื้อตั๋วออนไลน์หมอลำใจเกินร้อย
ซื้อตั๋วออนไลน์ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย Official นะ Official นะ Official อย่าลืม Official นะ
Official เด้อพี่น้องเฮ็ดเซียนมาเฮ็ดตาก็ยายหวึ่งพร้อม
Official นะ Official นะ
เซียนเซียน
อย่าลืม Official Official
แน่ บ่แม่นบากกาแฟก็โหติด สิกินข้าวกับหยังบัดนี้มื้อนี้
อยากบ่ทันอยากอยู่
โอ้ย ค่ำมากคือหาจะได้กินมื้อวานนี่กินข้าวแล้วแล้วมื้ออื่นสิกินข้าวกับหยังน้อเพิ่นว่า
กินหยังก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บมาหิวเป็นตาตายสิตายเอาใส่ปากสามคำแล้วเลย
เออ อืม บ่แซ่บก็กินไปซะมีข้าวเหนียวอยู่หั่นฮะเดี๋ยวสิหาสั่งแก๊บดอกคั่น สำหรับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามนำเบิ่งนำ
นึ่งปลาเนาะ
แยง
นึ่งปลามีผักมีนึ่งปลาแล้วก็แจ่วแหม
นึ่งเองแล้วจั่งสิแซ่บ อันนึ่งปลาตลาดก็บ่แซ่บบ่นัวเป็นจางๆจืดๆจั่งใดบุ
จ้าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งกล้าเฮ็ดขายเฮ็ดบ่แซ่บก็ได้
เนาะ
เกลือนั่นแพงไปเฮ็ดหยังชูรสแพงไปเฮ็ดอิหยัง
เออ
กระเทียมมันทุบใส่กันมาคั้นใส่กัน
หว่านใส่หว่านใส่แบบว่าติ
นึ่งไปหยังนึ่งใส่กันมันแซ่กันอยู่หั่นไปหยัง
เออ
น้ำแซ่บน้ำนัวมันสิไปไส
ให้มันแซ่บมันนัว
ให้มันแซ่บมันนัวให้คนอยากซื้อแน่ว่ามันไปซื้อทีเดียวเปิดซ้ำ
เออ โอ้ศูนย์ตินี่
เพราะมันสูนว่ามันบ่แซ่บ
<laughs>
ซื้อเลยๆว่ามันสิแซ่บ
เออ
ยามไปเขาไม่ไปเห็นร้านหม่องเก่าเฝ้าแล่นขวมปานย้านปอบ ย้านเขาเอาให้ซื่อๆเฮ็ดบ่แซ่บโพดบ่แซ่บโพเอามาขายก็ได้
เยี่ยม โอ้ย บ่แซ่บก็ซอยกินนั่นล่ะ
มีเกลือใส่จักหน่อย
เออ
ผงชูรสใส่จักหน่อยรสดีใส่จักหน่อยคั้นกระเทียมใส่ไปหยัง
เออ
แล้วมานึ่งเบิ่งไปหยังทุบตะไคร้ใส่หมู่นั่นใบขูดหมู่นั่นผักอีตู่หมู่นั่นแพงไปเฮ็ดหยัง
เออ เออ
นึ่งมันไปเปื่อยใส่กันไปหั่นกับผัก
ผักใส่ผักหยังแหน่
โอ้ยผักก็บ่หาแต่หลายผักดอกมีดอกแคแหน่
เออ
ดอกผักกะจ้อนกาดแหน่ผักกะจาดกะจ้อนแหน่ดอก
เออ
อัน อ่อนๆนั่นเอามานึ่งเปื่อยๆ
เออ เออ
ก็แซ่บเพิ่นตั่ว
เอาเว้าอยู่นี่คิดอยากกันบ่นี่
<laughs>
<laughs> ฮะ
คิดยาก
ผู้ใดได้นึ่งปลาแซ่บๆมาสู่พ่อใหญ่หวึ่งกินเด้อพี่น้องเด้อ
มาซื้อตัวละ10 บาท50 บาทก็สิซื้อนี่
แฮ่งปลาส้มแฮ่งแซ่บเด้ข้อยมักนึ่งปลาส้ม
แม่นนึ่งปลาส้มเอามาทอดก็แซ่บปลาตัวใหญ่ปลาตะเพียนตัวใหญ่นี่
อืม เออ
เอามาทอด ทอดอย่าเฮ็ดมันแหมคัก
เออ
ทอดแล้วเอามาอั่น เนื้อพุยๆนั่นก้างก็เฮ็ดออกง่ายๆนั่น
เออ
บ่ายเข้าซะมาแซ่บตายมันห่ามันแท้
อืมข้อยก็อยากคือกันคิดอยากอยู่นี่
ปลาส้มตัวใหญ่ๆนั่นแซ่บ
คิดอยากปลาส้มอยู่ ปลาส้มทอดปลาส้มนึ่งนัวมันนัว
มานึ่งก็แซ่บแต่ว่ามีผักพวกนี่ล่ะ
ปิ้งกระแซ่บปิ้งห่อใบตองนั่นเอ้ยขอว่าขอมัก
ไปกินจั่งซั้นก็สิมีแรงเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ เอามาตอนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สิซื้อเอาดอกเอามาหั่นขายให้แหน่
แต่เฮ็ดแซ่บๆ
ก็เฮ็ดแซ่บๆใส่รสดีใส่ผงชูรส
ผงชูรสจะแพง
ผงชูรสอย่าแพง เขาซื้อตอนละ10 บาทนั่นใส่ผงชูรสตอนละ50
เออ
บาทถุงซอง50พู้น เอามันแซ่กันอยู่หั้น
เออ
ได้ยินบ่เฮ็ดมันแซ่บๆ
คือว่าเทศกินคือหลวงพ่อแท้
บ่ได้เทศน์เด้อสัพพีก็บ่ได้สิไปเทศน์เฮ็ดหยัง
เออเอาถ้ามีล่ะเขาจะหาเบิ่งในแก็บมันมีบ่
หาเบิ่งแหน่
เออคันมันมีปลาส้มจังซี่เนาะ
ปลาส้มทอดปลาส้มว่าซั่น
อืม คันมันบ่แซ่บก็สิจมเขาอีกล่ะ
เฮ็ดแซ่บๆว่าซั่น
เออเออเออเอาหาเบิ่งก่อนบัดนี้